ลืมค่าว่าสิเปิดลำโพงมันไปปิด
ฮัลโหล
ไปสิไปกดลำโพง
อยู่ไหน
สิกดลำโพงมันไปกดปิดนะวะ
ว่าจะถามมาที่เฮ็ดคลิปวิดีโอเลี้ยวในเฟซอ่ะมันได้รายได้เหรอ
เดนมีรายได้ อัดคลิปลงทุกมื้อทุกมื้อโลดมื้อละสามสี่คลิปมื้อละสิห้าวินาทีสิบวินาทีบ่ให้เกินหนึ่งนาทีแล้วการ ถ่ายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาสิส่งดาวมาให้เรากดเข้าไปร่วมดาวเวลาเราลงมันก็สิดาวขึ้นดาวขึ้นสำหรับคนที่สิส่งดาวให้เราดาวดวงหนึ่งก็สิบสามบาท ก็ให้คนกันเองกดดาวให้ก็ได้คือจั่งเขาไอ้เดือนเฮ็ดนี่พวกคินส่งดาวให้นั่นนะ ผู้เขาส่งเป็นนะ
เหรอเอาล่ะเขาเขาส่งเขาส่งดาวไปสิเขาเสียเงินบ่
เขานั่นแหละเสียให้เราเราเราก็สิกดดาวให้เขาเราก็เสียเงิน
อ๋อแล้วเขาต้องไปเติมเงินเหรอ
มันมันมันก็สิให้แล่นกดพอกดโตกด ลงไปแม่นบ่มันก็สิไปเข้า Gmail แล้วก็ส่งเงินมันสิหักเงินในโทรศัพท์จั่งซั้นล่ะหรือว่าเติมเงินถ้าผู้ใดอันนั้นถ้าบ่มีเติมรายเดือนมันก็สิไปหักในรายเดือนประมาณนั้นล่ะ สำหรับที่จะส่งดาวให้คน
อ๋อโอ้ถ้าเกิดเขาบ่ให้เขาเขาก็สิบ่ได้จังซี่แม่นบ่
บ่บ่เกี่ยวบ่ให้เขาก็ได้เพียงแต่ไปเบิ่งเขาไปกดคอมเมนต์เขาไปดูคนอื่นเยอะๆคลิปเราก็สิได้เขาก็สิเผยแพร่ออกไปกด กดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เขา พอพอเรา
บ่เห็นคือคนลงหลายเห็นบ่จำเป็นนี่เพราะปกติคนเขาก็ลงกันอยู่แล้วอะเนาะ
แน่เราต้องไปเบิ่งเขาหลายๆความรู้เขาสิให้บางช่องเขาให้ความรู้เราเราก็เฮ็ดตามเขาพอพอพอมันผ่านเกณฑ์จักเล็กน้อยน่ะมันก็สิเข้าไปเปิดสร้างรายได้ได้ เออดอน
เอากรณีที่เขาเฮ็ดสร้างรายได้ได้ถ้าเกิดเขามีเพจอยู่แล้วจังซี่ไง
นั่นล่ะมีเพจแห่งคนติดตามดีแต่ว่าให้มันถูกถูกกดอย่าไปคอมเมนต์คนอื่นในทางสร้างสรรค์ตอนนี้ตุกตุกถูกปิดกั้นอยู่ ยี่สิบกว่ามื้อบ่มีรายได้ถ้าถ้าแม่นได้เงินเขาก็สิบ่ให้เงินเลยซั้นนะตอนนี้คือยังบ่ทันได้เงินแต่ว่าเขาปิดเราอั่นยี่สิบมื้อ ยี่สิบกว่ามื้อทำโทษเราเราไปคอมเมนต์ว่าปาปาระเบิดใส่มันเลยไปคอมเมนต์นั่นช่องที่อั่นเขาเฮ็ดการเมืองนั่นนะปาระเบิดใส่มันเลยว่าซั่นเดะ
โอ้ย
มันนำจับเราฮอดพู้นนะ ผิดแม่น
เหรอโอ้โห
ข้อข้อความดีๆสร้างสรรค์บัดนี้ถ่ายก็เอาหน้าเราเด้อมันจั่งสิให้หลายเวลาถ่ายหน้า
เหรอ
เออเวลาถ่ายหน้าเรามันมันสิได้จับตัวตนของเรา ถ่ายหน้าชัดๆเลยหน้าเราลงไปก่อน
เออเขาบ่ทันมีอ่ะเขาเอารูปภาพนิ่งลงได้บ่
ได้เราพากย์ใส่เสียง
อ๋อเดี๋ยวลูกแป๊บนึงนะ
พากย์ใส่เสียง ก็ค่อยเบิ่งคนอื่นไปข้อสำคัญไปเบิ่งคนอื่นเด้อ เบิ่งเขาเรื่อยๆเขาสิมีสอนอยู่พวกสำเร็จก่อนนั่นน่ะคอมเมนต์เขาแล้วก็กดติดตามเขาแล้วคนพวกนั้นก็สิติดตามเราย้อนกลับคืนมานั่นนะ
อ่า อืม
นั่นล่ะคือกันกับเล่น
อืม
YouTube นั่นล่ะ แลกกัน
เออ YouTube ก็เล่นบ่เป็นคือเก่าเบิ่งซื่อ
ยู ยู YouTube ก็เล่นใหม่ๆตู้ก็แลกกันคือกันจั่งซี้ล่ะแลกกันคือ Facebook คือเรียวนี่ล่ะตอนเล่นที่แรกยังไม่มีคนรู้จักเลย แลกไปแลกมา YouTube เขาก็เผยแพร่ให้เราขอแต่ว่าลงคลิปสม่ำเสมอทุกลงคลิปทุกวันแค่นั้นแหละ
อ๋อ
อืม เอาหวยมาบัดนี้
เออเออ <laughs> เดี๋ยวส่งไปให้
<laughs>
งวดที่แล้วเลขวิ่งเข้าปวดทั้งบนทั้งล่างเลยแต่เลขกูบ่เข้า
บ่ เอางวดนี้วิ่งตัวใด
ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนานนะหนูส่งให้หนูขายของอยู่ขายของเก่า
จ้ะจ้ะ โอเคโอเคฟ้าว
ค่ะค่ะ
ขยันมีเวลาเล่นนี่ยังสิได้เลี้ยวนะ ต้องขยันแล้วก็มีเวลาเล่นกับมันถึงจะได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าเล่นทิ้งๆขว้างๆท่านก็จะได้ขว้างๆถ้าเล่น ไอ้จริงจังท่านก็จะได้จริงจังเหมือนที่เพจคนอื่นเห็นว่าหมอลำบ่อยแน่หรือว่าไอ้หยองหรือว่าเพจอื่นๆที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่นน่ะรายได้เป็นแสนหลายแสนพร้อมค่ะท่านผู้ชมแล้วแต่คนติดตาม แล้วก็คนติดตามเฮา ล่ะเอา เดี๋ยวเฮามาเอาหวยหลักกทม นำกันเพิ่นขายของร้านขายของ เดี๋ยว J แดงเขียนให้เนาะเขาเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ J แดงสั่งครีมเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ แล้วก็ปักลิงก์เข้าเอไออย่างกันแล้ว เข้ากลุ่ม J แดงด้วยหมายเลขเบอร์โทรค่ะ เข้ากลุ่ม J แดงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ หวยลอตเตอรี่ อ่า หวยหลัก หวยหลักกทมงวดนี้นะให้ไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่เด้อค่ะเด้อ หวยหลักกทม บ่เข้า งวดก่อนบ่เข้าบ่สองงวดเด้อเด้ งวดนี้น่าจะเข้าค่ะผิดพลาด ไปนิดหน่อย อืม งวดวันที่สามสิบงวดนี้เลขออกวันที่สามสิบเอ็ดเด้อค่ะเด้อ ไอ้ลอตเตอรี่ออกวันที่สามสิบเอ็ดงวด งวดสามสิบเอ็ดกรกฎาคม สองห้าหกหกนะคะ กันไปทำคลิปเรียว มีรายได้รีบทำเลยค่ะท่านผู้ชมมีเวลาทั้งวันเนาะเล่นเรียวผู้ใดจะเล่นเบิดอืม บอกอย่างนี้จาก YouTube เบิ่งมาเบิ่ง YouTube เจ้แดงแน่ล่ะ เนาะ จะสิไปเบิ่งแตะเรียวไหล ปิดกั้นการมองเห็น ถ้าเรียนทุกมื้ออยู่ เอิ่น Facebook ก็สิเผยแพร่การมองเห็นคือกันกับ อั่น YouTube ล่ะค่ะ ขยันลงคลิปทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน YouTube น่ะ วันละหลายรอบเขาก็เผยแพร่ให้เราเอง ถ้าคลิปไหนเขาเผยแผ่ให้เราเราก็ได้เป็นแสนแสนวิวนี่นะคะคือกันกับเฟซนี่ล่ะ ถ้าเรา อันอัน YouTube นี่เว้าเว้าถึงเฟซได้เนาะ พูดถึงคำหยาบก็ ก็ แต่ว่าถ้าท่านมาคำหยาบนี่ เขาก็สิกักไว้หลังบ้าน เขาสิบ่ให้คนเห็น YouTube เขามีการกลั่นกรองเหมือนกันนะ เออถ้าถ้าคอมเมนต์ในคำหยาบนี่พวกเราสิบ่เห็นเลยค่ะ เขาจะเอาไว้เก็บไว้เนาะก็เอารอเพิ่นส่งมาก่อนสิวิ่งตัวใดงวดก่อนตัววิ่งเข้าเพิ่นว่า ตัววิ่งเข้าวันนี้หวยคุณกัลยามายังน้อคือมาช้าแท้น้อมาแต่หวยสร้างเดชนั่นล่ะ อ๋อหวยสร้างเดชเพิ่นมาแล้ว เดชนี่เดชที่เคยอยู่ช่องไอ้ อั่นอยู่ช่องบ่าวเฒ่าเพิ่นส่งมาให้ J Dang ทุกงวดล่ะ งวดเข้างวดบ่เข้าแต่เพิ่นเข้ามาสองงวดแล้วนะ เข้ามาสองงวดแล้วหกสองกับศูนย์ห้าเพิ่นเนาะแต่ J Dang บ่เข้าใจไงเพิ่นส่งมาเซียนเซียนตัวเลขมันหลายต้องสัมภาษณ์เองต้องคุยเอง J Dang ก็บ่อยากจะไปคุยทับคนปานใดเพราะว่าเขาเคยให้ช่องอื่นแล้วก็ไม่อยากจะมานำเสนอคุณเอกชัยน่ะเพิ่นมาให้ J Dang เองเด้ค่ะเนาะ J Dang ไม่รู้จักนะคุณเอกชัยน่ะเพิ่นทักมาหา J Dang เองแล้วก็เพิ่นอยากลงให้ช่องของ J Dang เองเนาะค่ะเนาะมาแล้วบ่ฮึมาแล้วไปงวดนี้แหมมันมาแล้วบ่ J Dang ลงคลิปยังเบิ่งกันนะมันลงแต่คลิปแรกพุ่นบ่คุณเอกชัยน่ะเพิ่นก็เข้าอยู่เด้ลงแล้วค่ะลงแล้ว ลงแล้วค่ะ ลงแล้วเขาขับเขาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อไม่ใช่เอาของเขามาลงนะคุณเอกชัยคลิปแรกอะสัมภาษณ์ J Dang อยู่นะสัมภาษณ์อยู่นะโอ้ยเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ค่ะเพิ่นจะให้แต่ทางไลฟ์สดช่องนั้นเวลาช่องนั้นไลฟ์สดแกก็จะคุยแต่อัดคลิปอย่างนี้เพิ่นบ่ให้อัดเนาะค่ะคุณเอกชัยนะค่ะว่าแปวของเพิ่นมามันไม่ใช่ J Dang ยังไม่รู้จักเลยคุณเอกชัยเพิ่นก็มาคุยสู่ J Dang ฟังเพิ่นเพิ่นมี เอฟ ซี หลายเพิ่นให้ช่องนั้นแล้วก็ให้ตอนไลฟ์สดแค่นั้นเนาะเพิ่นบ่ได้วันนี้เพิ่นบ่ให้ลงเสียงเพราะว่าเพิ่นลงเสียงช่องนั้นไว้แล้วเพิ่นให้เอาตัวเลขไปเบิ่งเลขเพิ่นเข้าดูเพิ่นมี เอฟ ซี หลายเพิ่นว่านั่นนะเนาะ Jew แดงมันสิไปรู้จักเพิ่นแล้วก็มันสิไปเบิ่งคลิปผู้ใดบ่มีเวลาเบิ่งคลิปผู้ใดเดะแต่คลิปลูกก็ยังบ่ค่อยได้เบิ่งเด้อ นอกจากเข้าไปเบิ่งตัวเลข อั่นผู้นั้นผู้นี้จั่งเซียนดังๆเพิ่นเนาะ อ่ะ ได้แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่กันค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ นานมาแท้ ร้านก็ค้าขายของอยู่ค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ Jew แดงสิไปเที่ยวทะเลจักหน่อยมื้อแลง คลิปหวยไม่สว่าง รอก่อนนะคะ รอก่อน น่าจะเป็นวันเสาร์วันนี้วันอะไร วันอาทิตย์ผลประมาณวันอาทิตย์แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ ประมาณวันอาทิตย์นะคะ ประมาณวันอาทิตย์ ถึงจะได้มาลงให้ท่านผู้ชมดูเนาะค่ะ แล้วก็หวยไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก็แค่หน้าจอไว้ จะตรงกันไหมกับแม่สว่าง แล้วก็หวยท้อได้แต่อย่าถอยนี่เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่ล่ะว่าท้อไม่มีอย่าท้อไม่มีเด็กนั่นเพิ่นเปลี่ยนใหม่ว่า Jew แดงว่าพูดบ่เพราะคำบ่สวยสด Jew แดงเลยว่าเพิ่นก็เลยให้เปลี่ยนช่องเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าท้อได้แต่อย่าถอยอ่ามันก็อ๋อมาแล้วค่ะมาแล้ว วิ่งบน วิ่งบนศูนย์วิ่งล่างเจ็ดโอ้วิ่งบนค่ะท่านผู้ชมวิ่งบนศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ ล่างเจ็ดเอาหมดก้อนเข่าเขาขึ้นมาจับคู่จับคู่มาจับคู่มารออีกสักนิดหนึ่งเอามาซื้อครีมกันก่อนนิดเดียวกันผู้ชมครีมยังขายอยู่ราคาพันสองลดฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้สบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำผู้ใดหน้าดำก็ใส่ตัวนี้ค่ะหน้าหมองคล้ำก็ใช้สบู่ตัวนี้ส่วนครีมตัวเดียวกันนี้ทากลางคืนสีขาวทากลางคืนตลับสีทองทากลางคืนตลับสีขาวทากลางวันตลับสีขาวทากลางวันตลับสีทองทากลางคืนค่ะนะมันจะเป็นสีของมันอยู่หรอกตรงนี้ทาขาวๆใช้ได้ถึงสองเดือนสองเดือนกว่าค่ะท่านผู้ชมจะเหลียงใจเนาะแล้วก็สบู่สีขาวเนี่ยสบู่สีขาวนี่หน้านุ่มหน้าเด้งค่ะท่านผู้ชมเด้งตึงอ่ะดึง Jew แดงหันมาใส่ตัวนี้แล้วแตะกอนใส่ผสมกันผสมกันทีนี้พอมาใส่ตัวนี้ล่ะรู้สึกว่ามันเด้งมันกระชับมันแน่นขึ้นค่ะท่านผู้ชมเนาะผิดแตกต่างเลยค่ะเนาะเอาเบิ่งตัวเลขน้ำกันค่ะวันนี้มันส่งมาให้แล้ว <coughs> เดี๋ยว Jew แดงคัดลอกให้เนาะทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะท่านผู้ชม ได้มาแล้วหวยหลักกทม หวยหลักกทมกทมกับกทมโลดเนาะ วิ่งบนเจ็ด หวยแม่นบ่ล่ะวิ่งบนศูนย์วิ่งล่างเจ็ดค่ะ ล่าง ถ้าซื้อลอตเตอรี่เจ็ดอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าใครอยากได้ที่รางวัลที่หนึ่งก็ศูนย์ติดบนเนาะ เพิ่นให้น้ำหนักอยู่ที่ หกค่ะท่านผู้ชม หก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  เพิ่นเป็นหยังคือว่าให้อันนั้น เออ เพิ่นคือให้วิ่งเจ็ดล่ะ คือมีเจ็ดสี่เจ็ดห้าหนึ่ง เอาเพิ่นเฮ็ดมาจั่งซี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เออ วิ่งเจ็ดเพิ่นเป็นหยังเอาถามดู วิ่งเจ็ดทำไมให้หกมาหมดทุกตัว เออเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะผู้ชม ไว้ดูไว้ดู ศูนย์ข้างบนศูนย์ ศูนย์ก็สิมีตัวซื้อบ่เอาศูนย์เจ็ดศูนย์แปดล่ะถ้าว่ามาศูนย์น่ะ นะ เจ็ดคือว่าเอาแล้วเจ็ดมานี่
บ้านเราความเราได้แม่เด้อปลานี่เข้ามาแล้วค่ะ
มานี่เนาะ นี่นะ เจ็ดก็คือว่าเอาเจ็ดนี่ค่ะ
เอามาแต่กินแรงกินง่ายได้แม่เด้อปลานี่สดๆเข้ามาแล้วค่ะ
แม่นหยัง ปลานิ่นมาแล้วค่ะท่านผู้ชมเอ้ยปลานิ่นมาแล้ว
เอา
เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะ ห้ามเล่นการพนันมันได้มาหกเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่ามันได้มาหก แต่วิ่งเจ็ดเอ้า สิว่าเป็นหกศูนย์หกเจ็ดแต่ว่าในนี่บ่มีหกเจ็ดเนาะค่ะ โอ้ข้างล่างข้างล่างค่ะท่านผู้ชม ข้างบนติดเนี่ย ข้างล่างติดเจ็ดมาได้เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้า นะคะเอา ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ